สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีวันนี้แม่เบนมาเนาะมาบ้านขยองนะคะ มาบ้านขยองแล้วนะมามาเรือเขาเรียกเรืออะไรทำอันนี้พบกับท่านผู้ใหญ่นะ ผู้ใหญ่
ครับผม
บ้านขยองหมู่ที่
หมู่ที่ห้าตำบลตาตุมครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
จ้ะ จ้ะก็ จากนี้ไปชายแดนก็กี่ประมาณกี่กิโลคะท่าน
ประมาณอยู่ที่ประมาณสิบห้ากิโลนะครับถึงเขตแดนครับผม
สิบห้ากิโลนะอันนี้แม่เป็นมาแล้วนะมาตามนัดแล้วนะคะเพราะว่าอันนี้มาขอสัมภาษณ์ท่านผู้ใหญ่เนาะ ว่าความประวัติความเป็นมาของเรือที่ว่า เป็นยังไงบ้างคะท่าน
อ๋อครับพอดีเรือนะครับอ่าประมาณยี่สิบเอ็ดปีที่ผ่านมานะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
อ่าเป็นเรือที่ชาวบ้านนะครับได้ไปหาของป่าก็คือหาผลไม้ป่า อ่าไปหามะไฟป่านะครับพอดี
ค่ะ
ขาไปเนี่ยไม่เป็นไรขากลับเนี่ยอ่าได้เอามาไฟป่ามาจากป่าพอมานั่งเรือแล้วก็ตอนนั้นก็มีพายุนะครับ
อ๋อ
ครับ
ยี่สิบเอ็ดปีใช่ไหมคะ
ครับประมาณยี่สิบเอ็ดปีที่ผ่านมา
เรือเรือนี้นั่งเรือมาจากป่าแล้วข้าม
จากป่า
ข้ามน้ำใช่ไหม
ครับต้องต้องต้องข้ามเขื่อนเนี่ยถึงมาถึงหมู่บ้าน
ข้ามน้ำเอ่อ เขื่อน อ๋อ
ครับ
ค่ะค่ะเขื่อนขนาดมอนใช่ไหมคะ
ครับเขื่อนห้วยขนาดมอนครับผม
เขื่อนห้วยขนาดมอนนะคะค่ะแล้วก็ลมล่มใช่ไหมคะ
ครับ ลมแรงครับ
ลมแรงใช่ไหมคะเกิดพายุลมแรงแล้วก็เรือล่ม
พายุลมแรงครับ ครับ เรือล่ม
ปรากฏว่าเสียชีวิตหมดเลยใช่ไหม
พี่น้องที่เข้าไปประมาณ สิบเอ็ด สิบสองคนเนี่ย เรือมีเรืออยู่สามลำนะครับแล้วก็เกิดเรือล่มขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ทำให้พี่น้องที่ไปเนี่ยเสียชีวิตอยู่ประมาณห้าคน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรือลำนี้ก็หายตั้งแต่นั้นมาเพิ่งปีนี้นะครับที่ เห็นเรือโผล่ขึ้นมา ครับแล้วก็พี่น้องได้นำเรือขึ้นมาไว้ที่วัดนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ก็ทำให้พี่น้องที่ มีความเห็นว่าเป็นเรือที่เขาเรียกว่าเรือ ผีสิงหรือเรือมรณะ
อืม
นะครับก็มีพี่น้องที่เข้ามาขอโชคลาภปรากฏว่า สองสามงวดที่ผ่านมาเนี่ยถูกทำให้ ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆรู้จักนะครับแล้วก็มาตลอดช่วงนี้
จ้ะจ้ะ แต่เรือเรือนี้เจอนานหรือยังคะ
เพิ่งเจอครับ
อ๋อเพิ่งเจอเดือนที่แล้วใช่ไหมคะก็ก็ได้ชมข่าวอยู่เนาะอันนี้อันนี้สัมภาษณ์สดนะคะแม่เบนมาเองนะคะชีวิตบ้านนอกแม่เบนมาเองเนาะนะคะพี่น้องที่เข้ามาสักการะบูชาก็ได้โชคได้ลาภใช่ไหมคะเนี่ยบรรยากาศทั่วๆไปเนาะก็มีรถจากต่างจังหวัดมีอะไรมาเยอะมากเลยนะอันนี้เคยได้ยินข่าวเนาะมาก่อนใช่ไหมคะที่
เดือนที่แล้ว ครับ ได้โชคได้ลาภ ครับหลายหลายคันครับที่เข้ามา ครับผมที่มีการสู้รบ
มี มีการสู้รบกับเพื่อนบ้านนะแนวชายแดนเนาะตะตุมนะที่มี
นะครับระหว่างแนวชายแดนนะครับ ครับก็ทำให้พี่น้อง
เมื่อเมื่อปีสองแปดใช่ไหมคะท่าน
มีการครับ สองหกสองเจ็ดสองแปด
จ้าจ้า
ทำให้พี่น้องมีการอพยพมาหลายครั้งนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้แต่ทุกวันมีความสงบนะครับก็
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ทุกวันไม่มีแล้วนะไม่มีปัญหาเนาะท่านเนาะ
ไม่มีแล้วนะครับผม
ปรากฏว่าเศรษฐกิจดีนะทุกวันนี้เพราะว่าไม่เป็น
ครับ ก็โอเคนะครับเป็นพื้นที่ที่
เดินทางมาก็จากบ้านไม่เป็นก็ประมาณ อ่าสามสิบกว่ากิโลนะคะ ทุกคนพอดีไม่ไม่เบนหลงทาง <laughs> หนูหลงทางหนูไปทางสังขะ จริงๆถ้ามาจากลำดวนมันแป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียวครับเส้นทาง
นั่นแหละก็นั่นแหละกว่าจะมาถึงนะมากว่าจะมาถึงเนาะก็มา ขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านผู้ใหญ่เนาะว่า
ครับผม
แล้วก็จะขออนุญาตไลฟ์สดให้เพื่อนๆทั่วโลกได้ชมนะที่ผ่านมาก็มีมีทางสุรินทร์ทีวีแล้วก็มีคนต่างจังหวัดเนาะเอาไปลงปรากฏว่ามียอดชมเป็นอ่าเป็นแสนเป็นล้านวิวนะ
เป็นแสนเป็นล้านใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วก็มีหลายๆช่องเอาไปลงนะคะทุกคนอันนี้แม่เบนมาเองนะมาสัมภาษณ์ท่านผู้ใหญ่นะคะท่านผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านนะคะหมู่บ้านขยองหมู่ห้าตำบลตะตุมนะอำเภอสังขะนะคะทุกคน
หมู่ห้าครับ ตำบลตาตุมครับ ครับผม
แม่เบนก็ขออภัยด้วยเนาะเพราะว่าแม่เบนไม่มีเสียงเนาะเพราะว่ามาก็โดนรดน้ำมาตลอดเลย <laughs> มาช้านะคะมาช้าเนาะ
เป็นช่วงเทศกาลพอดีนะครับ
จ้ามามาเจอวันเทศกาลเนาะเพราะว่า
ครับผม
จากจากที่เพื่อนๆนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชาว YouTube เนาะเรียกร้องบอกว่าให้แม่เบนมาเนาะให้แม่เบนมาสัมภาษณ์ท่านผู้ใหญ่แล้วก็มาไลฟ์สดให้ชมเรือนะเพราะว่าทุกคนก็อยากเห็นนะคะเบนก็ขออนุญาตต่อวิญญาณที่ที่สิงอยู่ในเรือแล้วนะขออนุญาตท่านแล้วก่อนที่จะมาสัมภาษณ์ท่านผู้ใหญ่เนาะเราทำแบบว่าเราทำให้มันถูกธรรมเนียมนะทุกคนทำให้มันถูกธรรมเนียมใช่ไหมคะเนี่ยขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่มากนะคะที่ให้เกียรติเนาะให้เกียรติจาก
ครับ ได้ ใช่ครับ ครับผม ครับผม
ช่อง YouTube นะชีวิตบ้านนอก Channel นะมาจากอำเภอศรีอำเภอศรีขอจังหวัดสุรินทร์เป็น
ครับผม
คนบ้านเดียวกันนะทุกคนแล้วก็ขออนุญาตนะขอบคุณมากนะคะท่านผู้ใหญ่ขอบคุณค่ะแล้วก็เดี๋ยวขอจบสัมภาษณ์แค่นี้
ครับสวัสดีครับ
นี่นะเรือเนาะสภาพเรือชม